Terrifying, it's terrifying.
ให้โยกับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องวัง KaiNoi เออวันนี้ไม่ใช่ซีรีส์หนึ่งร้อยวันหรือไม่ได้ทำอะไรเลย อยากจะมา ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะฮะเออคนฟอลทุกคนที่น่ารักของผม เดี๋ยว <laughs> ช่องผมครบหนึ่งร้อยฟอลแล้วเว้ย เออ ตั้งเป้าไว้ว่าก่อนสิบสี่ตุลาปีหน้านะ อุ้ยแต่ตอนนี้ถึงแล้วเออยังไม่ถึงปีหน้าเลย ถึงแล้วขอบคุณทุกคนมาก ขอบคุณทุกคนจริงๆนะฮะ ก็ตอนนี้คิวของผมเป็น แรงเงินแล้วนะทุกคนแรงเงินแล้วขึ้นมาได้ไงก็ไม่รู้แบบฟุกๆ <laughs> ฟุกจริงๆก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย แบบโหขอบคุณทุกคนจริงๆแบบตอนนี้มันรู้สึกตื้นตันแบบโอ้โหโอ้โหแบบ ไม่คิดว่าเออมันจะขึ้นได้ไวขนาดนี้คือผมคิดว่าโอ้โหร้อย ร้อยคนมันได้จะต้องใช้เวลาสักแบบ ระยะเวลาหนึ่งสักประมาณสามสี่เดือนอาจจะถึงประมาณเนี้ยเออ อุ้ยแต่แบบโอ้โหไม่เชื่อไม่น่าเชื่อแบบ มันขึ้นมาแบบปุ๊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 บขึ้นแบบทุกวันเลยอ่ะแบบ ดีใจมาก ขอบคุณทุกคนจริงฮะขอบคุณจริงผมจะพูดอะไรเดี๋ยวผมลนไปหมดละ เข้าดูเข้าดี <laughs> ขอบคุณมากฮะก็ คือว่า ไอ้หนึ่งร้อยคนเนี่ยคนฟอร์หนึ่งร้อยคนเนี่ยอยากให้ผมทำอะไรดีทุกคน คิว แอนด์ เอ ไหมระหว่าง คิว แอนด์ เอ กับอะไรดี ระหว่าง คิว แอนด์ เอ กับอะไรดีคิดไม่ออกละ <laughs> คิว แอนด์ เอ ไหมทุกคน คิว แอนด์ เอ เปล่า เพราะว่ารอบที่แล้วที่ทำ คิว แอนด์ เอ ไปก็มีคนถามมาน้อยมากเลยผมอยากรู้ว่าหนึ่งร้อยคนเนี่ย จะมีคนถามเข้ามาสักกี่คนอ่ะ อันนี้คลิปนี้คอมเมนต์เลยนะทุกคนเดี๋ยวพออัดคลิปนี้เสร็จแล้วแบบตัดลงเลยเออไอคลิปที่เหลือก็ดองต่อไป <laughs> คิว แอนด์ เอ ไหมน่าสนใจเปล่าถามกันปะ ถามกันนะทุกคนเข้ามาถามกันได้เลยทุกเรื่องเลย บางเรื่องก็ไม่ตอบนะเฮ้ย <laughs> โอเคฮะก็ขอเป็น คิว แอนด์ เอ แล้วกันนะ อันนี้เปิดได้ถามเลยก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำคลิปอ่าตอบคำถามเลยนะทุกคน ประมาณนี้เออก็ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนอกจากขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนเลยที่อ่ะ อาจจะสนับสนุนผมมาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ผมอ่ะเริ่มทำ ประมาณช่วง คนฟอร์หลัก ประมาณสิบยี่สิบคนก็อันนั้นแหละก็ขอบคุณนะทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามด้วยเออแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กำลังอาจจะ กดติดตามให้เอออาจจะกำลังจะกดติดตามให้ก็ ถ้ากดแล้วก็ไม่ต้องไปกดอีกรอบนะทุกคนไม่ต้องไปอ่านฟอร์มัน ก็ขอบคุณฮะ ก็ถามกันไปเลย คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละทุกคน เอาเป็นว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามให้ช่อง วาง KaiNoi ด้วยนะฮะ ก็คลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรบ้างหรอกทุกคนแค่แบบ เอ้ยมันตื้นตันใจอ่ะ เออ ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ไปละบายเจอกันคอมเมนต์มา คอมเมนต์มาถามเลยนะ ไปแล้ว